สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ รู้สึกเศร้าอ่ะ เมื่อวาน เฟซบุ๊ค ล่มอ่ะ แล้วทีนี้เฟซของไนท์ก็ยังเข้าไม่ได้อ่ะเพื่อนๆค่ะ ทั้งเฟซพอเฟซเข้าไม่ได้ ทีนี้ในเพจของไนท์ก็เข้าไม่ได้ด้วย เศร้าเลยทีเนี้ย ไม่รู้ว่าจะกู้คืนบัญชีมาได้หรือเปล่าเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไนท์อ่ะ ไปตั้งยืนยันตัวตนสอง สองขั้น สองเขาเรียกอะไรอ่ะ สองชั้นไง ไปตั้งยืนยันตัวตนสองชั้นเสร็จก็เขาก็ไม่ส่งอ่า อ่ารหัส โอ ที พี อะไรมาให้เนาะ ทีนี้ไนท์ก็ต้องแบบว่าต้องกู้คืนอ่ะ แบบว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงเนาะ รอดูว่าผลจะเป็นยังไงอ่ะ เศร้าเลยจริงๆเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเฟซส่วนตัวเนี่ยพูดถึงมันก็ไม่สามารถทำรายได้ได้ก็จริง แต่ว่าเพื่อนๆหรือว่าญาติพี่น้องอะไรอ่ะ อยู่ในนั้นหมดนะ เพราะว่านายไอ้นายก็เปิดเฟซมานานหลายปีแล้วแหละ หลายสิบปีแล้ว สิบ สิบกว่าปีแล้วเนาะ แต่แล้วก็ในเพจ ในเพจของไนท์ก็ผู้ติดตามเป็นหมื่นคนแล้วเนาะ คือก็ได้สร้างรายได้แล้วอ่ะ ทีนี้ก็มาเจอเรื่อง <laughs> เฟซบุ๊ก มันล่มเนาะ พอมันล่มเสร็จทีนี้มันก็ต้องเขาเรียกอะไร ล็อกเอาท์ อ่า เขาเรียกอะไร ระบบมันล่มคือมันล็อกเอาท์หมดทุกๆเครื่องเลยนะของไนท์ก็คือของทุกคนนั่นแหละเนาะ ทีนี้มันก็ ทีนี้มันก็ไม่สามารถล็อกอินได้อะ แต่สำหรับของ ของแฟนหรือว่าแขของลูกแฟนเนี่ยคือเขาแบบว่าไม่ได้ตั้ง ตั้งแบบว่ายืนยันสองขั้นตอนเหมือนไนท์ไง เขาก็เข้าได้เล่นได้ปกติเนาะ เศร้าอ่ะ พูดถึงก็เศร้าเนาะ นี่นะ <laughs> บางทีก็ <sighs> มันเหมือนกับว่าเสพติด เฟซบุ๊ก ไปเลยเพื่อนๆขา พอไม่มี เฟซบุ๊ก แล้วมันรู้สึกว้าเหวยังไงไม่รู้ บอกไม่ถูกอ่ะเพื่อนๆขา บอกไม่ถูกจริงๆนะ ไม่รู้ว่าต้องพบแพทย์หรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่า เพราะ เพราะว่าบาง บางทีสิ่งที่ตั้งใจทำมาแล้วอ่ะ เออนะ อุตส่าห์ตั้งใจทำเพจมาเป็นปีอ่ะ กว่าจะ กว่าจะแบบว่าเป็นรูปเป็นร่างเนาะ แต่ตอนนี้นายก็เปิดเฟซใหม่แล้วแหละ เฟซ เฟซใหม่มา เอาไว้ เอาไว้ติดต่อก่อนเนาะ เอาไว้ติดต่อก่อน เพราะว่าต้องรอ รอ สี่สิบแปด ชั่วโมงอะค่ะ เพื่อนๆขา เออ นี่แหละบางทีก็ เศร้าอ่ะ เพื่อนๆขา เศร้าจริงๆอ่ะ อยากจะร้องอ่ะ อยากจะร้องอ่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไหนก็ต้อง เพื่อนก็ต้องหายหมดนะทีนี้อ่ะ เฟซส่วนตัวเพื่อนก็หายหมด เออ ในเพจก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเลย เพราะว่าเข้าไม่ได้ เพราะ เพราะเฟซของไนท์คือมันลิงก์อ่ะ กับในเพจเนาะ มันก็เลยเข้าไม่ได้อ่ะ เพราะว่าไนท์ ไนท์คือไนท์จำรหัสอะไรได้เรียบร้อย แต่ว่ามันต้องยืนยัน แล้วมันรออ่ะให้อ่ะระบบส่งอ่ะ โอ ที พี มาให้เนาะ มันก็ไม่ส่งมา ไม่รู้ว่าเพื่อนๆหลายคนเป็นแบบไหนหรือเปล่าอ่ะ ทีนี้เราก็ต้องขอแบบว่ายืนยันตัวตนเนาะ ก็เหมือนกับส่งเอกสารไปให้เจ้าหน้าที่ดูเนาะ นายก็ได้ส่งพาสปอร์ตไปแล้วแหละ แต่เขาบอกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงเนาะ แต่ใจร้อน แต่ใจร้อนนะเพื่อนๆค่ะ เออนะ และที่สำคัญนะ เมื่อวานน่ะ เมื่อวานไนก็ไม่รู้ว่าระบบล่มไนนึกว่าโดนแฮ็กค่ะเพื่อนๆขาไนคิดว่าของตัวเองโดนแฮ็ก แล้วก็ทำไปทำมาเนี่ยคือแบบว่าส่งเลข โอ ที พี เนี่ยหลายรอบมากเพราะมันไม่เข้าสักทีไง หลายรอบจริงๆน่าระบบก็น่าจะบล็อกกล่องไหนแล้วแหละทีนี้เพื่อนๆค่ะ ขอกำลังใจด้วยนะคะ